สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้สาวอุ้ยกับสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเลี้ยงควายจ้าปล่อยควายลงน้ำก่อนจ้านั่น ปล่อยควายลงน้ำแล้วก็สิพาไป เลี้ยงควายจ้าพี่น้องจ้าโดนแล้วที่อุ้ยหายหน้าหายตาไปที่บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้าจ้าไปเลี้ยงควายกันจ้าบัดนี้พี่น้องจ้าคุณย่างก่อนแล้ว ตัวย่างกับย่าง ตัววันนี้ขึ้นน้ำกับวันนี้ขึ้นเด้ ปุ่น แม่กับลูกหันไปแล้วไปไปไป ไปจ้าพี่น้องจ้าอ่ามื่อนี้เปลี่ยนลุคใหม่โดนโดนเทือพี่น้องสิได้เห็นหน้า อากาศมันร้อนจ้า ก็เลยเอาแบบบับสั่นสบายสบายสักหน่อยนึงไปกันเลยจ้าไปเลี้ยงควายกันจ้าพี่น้องจ้า จ้านี่กระปอยควายกินหญ้าก่อนจ้า เป็นหญ้าขนหญ้าให้นะจ้าพี่น้องจ้าหลายหญ้าสารพัดหญ้าอีหลีจ้านี่ หญ้า ทงของปูมันก็มีพอได้กินได้เลี้ยมจ้าก็ถือว่าหลายเติบอยู่ก็เอามาเลี้ยงไก่อยู่จ้าจากนาเจ้าของ ปล่อยเลี้ยงแน่ลามแน่จ้า คันทรงยางดูแน่อุ้ยกะลาม คันทรงอยู่กับปล่อยให้กินยังซี่ล่ะจ้านี่ ก็เป็นหญ้าขนพร้อมหญ้าสารพัดหญ้าจ้า เลี้ยงไปจ้าพี่น้องจ้า คันให้อยู่ตะนากะจักสิกินหยังเนาะจ้าแห้งคักอยู่นะอุ้ย บ่มีหญ้าให้กินแล้วบ่มีหญ้าเขียวๆจังซี่หรอจ้า กินอิ่มๆสิได้พาไปลงไปนอนน้ำสระกว้างๆนกกระยางขาวมาเลี้ยงควายซอยทุกคนพี่น้อง มื้อนี้มันบ่แดดก็เลยแบบเออบรรยากาศดีๆมื้อนี้ ลมวีวีจ้า นี่ก็นางพลอยมานี่ กินหญ้าบ่เงยหัวเงยหางเด้นาง กินดีๆ ปุ่น อันวิหางไว้ๆอยู่หันก็มีทับทิมกับน้องพุดตาลจ้า เดี๋ยวนี้เหลืออยู่นี่เจ็ดตัวจ้าพี่น้อง เจ็ดตัว คำแพงกับวันดีกับแบ่งปันเพิ่นไปแล้วจ้า ลมวอยๆอีหลีเด้มื้อนี้ กินแบบบ่เงยหัวเงยหางเลย สอนนกกระยางไหมจ้า อ่ะบัดนี้ก็สิไล่ควายจ้าบัดนี้ไล่ควายไปนอนน้ำก่อนอันนี้ก็คือหนองหินจ้าที่อุ้ยเคยพาเอาควายมานอนน้ำแต่ปีกายปีก่อนที่เคยเฮ็ดคลิปหลายๆคลิปให้พี่น้องเขาได้รับชมกันเนาะจ้า ย่างต่อดากกันลงไปนอนน้ำเด้พี่น้อง สระอยู่นาก็เริ่มขุ่นแล้ว พามานอนน้ำหนองสาธารณะจ้านี่ นี่ก็มาส่งมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาน้อยหนึ่งจ้า บ่ใส่เวลาโดนดอกเพราะได้ให้พี่น้องเฮาได้คิดฮอด จ้ะว่างๆอุ้ยก็สิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ เห็นน้อง ออมสิน อุ้มบุญพลอยมณีคำหลาพุดตาลทับทิมแล้วก็น้องตุ๊ดจีนอีกเนาะจ้า วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์มา เลี้ยงควายซอยกันจ้า